บาดนี้ อีหยังล่ะสาวฝน
พอแล้ว พอแล้ว
เป็นเหลืองๆ
ขับรถมาประมาณ 3 กิโลจึงมาพ้อ จับได้บายอีกแล้ว โอ้ สี่ดอกแรกแหกมันก็แบบงาม ป๊าด มันสิอยู่ดอกเดียวแต่ก็คุ้มแล้วแนวนี้
ขีดหนึ่งได้อยู่บ่
ได้
โอ้ย
ตุ๊บปลาเหาะ พ้ออีกแล้ว
ความมันมาอีกแล้วเด้อครับ หลังจากที่ย่างไกลเติบครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีในวันที่ 17 มิถุนายน 68 จ้ะ มื้อนี้ก็ได้เวลาขึ้นมาซ่อมภูแล้วจ้ะพี่น้อง ภูสูงแล้วจ้ะ กะลุ้นมาชมกันว่าสิโชคสิหมานสิมีเห็ดเกิดบ่จ้ะ เพราะว่าขึ้นมาก็ซุ่มแฮงจ้ะพี่น้อง เปียกแฮง ไปจ้า ไปลุ้นไปชมกันได้จ้า อิหยังเนาะบัด โอ้ย พอแล้ว พอแล้ว เห็นจักดอกอะสาง โอ้ย งามแฮง งามแฮงจ้ะ อ้าว เตรียมสาวฝนเด้อจ้ะ บัดนี้ จับได้บายอีกแล้ว โอ้ สี่ดอกแรกแหกมันก็แบบงาม ความสุขความมานำกันจ้ะ ส่งคือมืดฟ้ามืดฝนนี่จ้ะ มันสีเหลืองแล้วจ้ะ หันบ่เห็นเนาะ ใบตองปิดอยู่
แดงขาลายครับ งามๆ เลยครับผม
สองชนิดแล้วเนาะ
นี่แหละครับ
มาพออีกแล้วเนาะพี่
ครับ
เอาเลย เอาไกลๆ นะจ๊ะ
สวยๆ งามๆ อยู่แล้วเด้อครับผม
โอ้ย เกิดพาฝนอีกว่า
แม่นครับ แต่ว่าภูนี่ฝนตกครับ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันสิพ้อหมู่ใหญ่ๆ งามๆ ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องเฮาได้รับชมบ่เนาะสาวฝนเนาะ
ขึ้นมาก็สวยแล้วจ้ะ
นี่ครับ ทางขึ้นมาซ่อมมาเบิ่งมาส่งข่าวสำหรับผู้ที่บ้านไกลภูเด้อครับผม แต่ว่าจากที่การหามากะห่างๆ เนาะสาวฝนเนาะ
ยังจ้ะ ยัง ยังบ่แนะนำ
ครับ เห็ดห่างอยู่เด้อครับนี่ ผมก็ขี่รถมาไกลเติบ
โอ้ย
จังมาเห็น
ดอนที่สอง ดอนที่สามเลยจ้ะ จังพ้อ
ขอบพระคุณเด้อครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตาม ทุกการรับชมครับ บางเทื่อบางครั้งโอกาสลูกหลานอาจจะบ่ได้ลงคลิปต่อเนื่องเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ แต่ว่าพักหลังมาเฮาก็ติดงานเนาะ
แม่นครับ ก็ขออภัยนำแน่เด้อครับผม จั่งใดก็ซอยฝากเป็นกำลังใจให้สาวฝนกับช่างกุ้งแน่เด้อครับผม อย่าถิ่มอย่าปาไปไสเนาะ
จ้า
มีอีกบ่
บ่ บ่ได้ แดง ออกใหม่เด้อจ้ะ แต่ว่าบ่ทันคัก คือห่างกันแท้ โอ้ย เสียดาย พุ่นดอกนี่ สองดอกเด้อ
ใช่ล่ะ ไปเบิ่งไกลๆ เนาะ
ดอกกระตา โอ้ย ดอกนี้คืองาม
พอถึงบ่
บ่ ถือกิน เอา ว้าว ออกคัง ขาวคัง ป๊าด ก็สิอยู่ดอกเดียวแต่ก็คุ้มแล้วแนวนี้
ขีดหนึ่งได้อยู่บ่
ได้
โอ้ย
ใช่ละ อู้ อีหลีตัว
อีหลีคืออีหยัง
ดันขี้ดิน
เอาเลย เอาเลย
เปลือกเนาะ
มันเล็ก ตัดออกเลย เออ นั่นแหละ
จักดอก งาน จังต้องคักเนาะ
แม่น
ดันขี้ดินเลย ปานเห็ดเผาะ
ตัดทิ้งเลย
ต่อไปเรื่อยเลย แต่ว่าห่างแฮงเนาะ
แม่นแล้วครับ
ย่างจนยาว แต่ว่าขึ้นมาฝนตกอีก ซะฝนได้อีกสองสามมื้อพู้นแหล้วเนาะ
แม่นครับ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันเด้อครับ เพราะว่าป่าซุ่มแฮง
ดู
ไกลเติบครับจุ่ม
โอ้ย ย่างก็แม่เป็นกิโลจังพอ ว่าสิบ่เอาก็บ่ได้พี่น้องจ้า จังใดล่ะสร้างเอ้ย
ว่าแม่นละโงกขาว
คือโพดคือโพดใส่รอบนี้ ไปแกงตำป่นกันจ้ะ พู้นน่ะ อันตัวนี้ก็เปิงเคิงคือกัน
เอาไปแกงนี่
ไปแกงเนาะ
แม่น
อายุมีดอกจุ่มอยู่จ้ะ
บาดนี้ อีหยังล่ะสะฝน
พอแล้ว พอแล้ว
เป็นเหลืองๆ
ขับรถมาประมาณ 3 กิโลจึงมาพ้อ ไปเรื่อยๆ เนาะ
แม่นครับ
เอาเลยเด้อ
แม่น เอาเลย พ้อแล้วเด้อครับผม เห็ดระโงกเหลืองครับ หมู่สวยๆ งามๆ ให้พี่น้องเราได้รับชมเนาะ
จ้ะ แต่ว่าบ่ใหญ่
ครับผม เบิ่งความสวยความงามครับผม
โอ้ ระโงกออกอยู่สูงเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นซุ่มเพิ่นชื้นแฮงจ้ะ
บ่แม่นพะลานสิออกอยู่บ่จักเนาะ
เนาะ เดี๋ยวสิออกไปหาเบิ่งนำพะลานเนาะ
แม่น ออกอยู่นี่น้ำบ่ ออกอยู่ตีนโพน
ฝนตกดีคักเนาะ
แม่น
ต้องโพนเลยแหละ ว่าแต่สิบ่พ้อ ย่างจนถอดใจ หนึ่งดอก
เหลือแต่ขาก็มี
แกง โอ้ พ้ออีกแล้วจ้ะ ของใหญ่ นี่บัดนี้ มันนี่ได้สองดอกอะ
ครับ
ย่างมาสักพักหนึ่ง พ้ออีก
จะไข่สาม
สาม ตัวนี้เข้ามาทางผาเพิ่นแตกแล้วเนาะ
แม่นครับ
ว่าเพิ่นเป็นจ่ายคือพะลานจ้ะ เลยมาเบิ่ง ฝนก็ตกทั่วหน่วยภูดีขนาดเลย
ขึ้นมาฮอดพี้ยามใด ฝน
ฝนดีเนาะ
ตกยามนั้น
ตุกปลาเหาะ
ครับ พามาเบิ่งแล้วเด้อครับผม 100 ดอก
เอา 100 ดอกตัวนี้แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเห็ดเผิ้งเห็ดระโงกก็ อุ้ย
ยาก
ตัวสิพ้อ อุณหภูมิมันบ่ทันได้จ้ะ ก่อนขึ้นมาเช้าแดดว่าซั่นเนาะ แม่น มาฮอดภูแล้ว อุ้ย มืดตึบ แล้วฝนมาหาว่าซั่นเห็นแดด
ปวกไข่หน่อยครับผม
เป็นงามเด้อ หมกแซ่บเลยจ้ะนี่ ผัดก็แซ่บ แล้วฝนจะไปตุ๊ดขาอยู่บ้านจ้ะ ว่าเราเดินทางไกล แล้วปีนี้น้ำพันท่วมทางอยู่เนาะ
แม่นครับ
ท่านเต็มห้วยอยู่ เออ คักแท้ นะ ใช่ค่ะ
ตัวข้างในครับ
งามมาเลย โอ้ บุกจุก ผู้ใดสิขึ้นมาก็ซ่อมสาวฝนเด้อจ้ะ
ยามบ่คุ้มค่าบ่
บ่คุ้มค่าโลดแล้ว ทางก็มาเนี่ย โอ้ย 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 ได้จ้ะ สูนตะกองเอาไป มันซ่อนเห็ดแห้งงามแห้ง ตอนสิฝนสิมา หยุม
ไป
เหมือน บุกอยู่ โอ้ย ท่านถือเนาะ หางโอ้น่ะ หางแห้งจ้ะ
ฝนตกเด้อครับ
ตกอีกแล้วนะ
แม่นครับ
ตกดีครับพ่อ
โอ้ย ดอกหนึ่งเอามาเลยเด้อ
ออกเลยนะ
ออกเลย
ยังไงซะ
โอ้ย ละงากอยู่นะ
เพื่อนเพิ่น มาตัวดอกแม่เพิ่นนะ โอ้โห แห้งมากเลยมัน
แต่ออกคักอยู่บ่ คือหึ่มแท้
มาเป็นตาเลยซะ ไข่กระบอกเลย
นกเลี้ยงแล้วนั่นนี่ เปลือกบาง
ดีๆ จ้ะ
มีอีกบ่
เบิดเลยจ้ะ
ได้สะฝนวันนี้
ห่างแฮงจ้ะ บ่แนะนำขึ้นมาเด้อจ้ะ ฝนก็ตกนำลงมาอีก โอ้ย จะมันอยู่โดดเดี่ยว งามขนาดเลยจ้ะ เห็นดอกเดียว เก็บเรื่อยๆ เลยจ้ะบัดนี้ แต่ว่าเดินหาแบบ โอ้ย คักแฮง เอ้า จาง บ่เอาแล้วมาปอกมา
แม่น
เปื้อนแฮง ดูว่าดอกหนาแฮง ดอกงาม งามแฮง แดงขาลาย
ดอกเดียวบ่
จ้ะ ดอกน้อยๆ เลยจ้ะ
สาวฝนมานี่
แดงขาลาย แดงคอหัก
แดงคือหน่อยแท้
หน่อย เผิ้งเขากำหรือเห็ดเผิ้งไตไก่จ้ะ โอ้ย ปานตุ๊กตาบัดนี้จ้ะ อ้าว แม่นสิมีสิทธิ์อีกแล้วบ่ล่ะสร้างเอ้ย นี่ถือฝนสิยกไปเลยเนาะ
แม่นครับ
บาดนี้ แต่ว่าเฮามาไกลแฮงเนาะ
แม่นครับ พอดีคำบ่
พอดีคำ แต่ว่าน้อยแฮง ตัวนี้ดอกใหญ่ละจ้ะ พ้ออีกแล้ว
ความมันมาอีกแล้วเด้อครับ หลังจากที่ย่างไกลเติบครับ อยู่ในโหมดเงียบเลยครับ เพราะว่าย่างไกลแฮงเมื่อย
เนี่ย ย่างจนอยากนอน
อุ้ย เจ๋งสิพอครับ
ถือว่าให้มีแฮงใจขึ้นมาอีกอึบหนึ่งจ้ะ ลุยต่ออีก แบกสะฝนส่วนสร้างเมื่อแล้วนี่ หาบ่พ้อหลาย
ก็สิถอยคืนเมือก็สิเกือบ 4 โมงแลงแล้วเนาะ ก็สิลงฮอดตีนบ้านครับ
ว่าไกลแฮงเลย
ก็สิลงฮอดไอ้ตีนหมู่บ้านเนาะ
จ้ะ ได้ขึ้นมาเบิ่งเบิดซุโซนเนาะ
แม่นครับ
จังสิหายห่วงจ้ะ
ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันเด้อครับ ในแต่ละมื้อว่าสิโชคหมานส่ำใด หรือว่าสิมีเห็ดเป็นหมู่งามให้ได้เบิ่งบ่ครับ
จ้ะ มันสิออกบ่เนาะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นดอกเดียว มานี่ ตัวนี้เป็นใจพะลานเนาะ
แม่นครับ
เปลี่ยนได้ แหลกหัวลาย
นี่ดอกหนึ่ง
ใช่จ้ะ
เอาได้บ่
เอาได้
ได้บ่ล่ะ
ได้ ขากลับจ้ะ ข้างทาง แต่ว่าดอกมันน้อยแฮงแท้เนาะ ทางลงเนี่ย ฟ้าฮ้องไล่อีกแล้วจ้ะ สีหยังจ้ะวะ
สีขาว
ได้ บาดนี้ สีหยังเนาะ เหลือง เจ้าของเขานี่ เป็นอยู่ละซังเลย พากันเนาะ
บ่แม่นดอก แปลก แม่น
โอ้ย อีหลี ขาว อนุญาตเช็ดมือก่อน เช็ดมีด
นี่เหลือง
อันตรายคัก เอาไป เอาสิพอ
มันเป็นหัว เอาคนมาเบิ่งหลายดอกใหญ่ส่ำใด
โอ้ย จังตรงนี้แหละ
โอ้ย
คักแฮง
งามเนาะ ดอกปิดท้ายบ่นี่
ไข่กัน บัดสิลงเนื้อจังมาเห็น แต่ว่าก็ยังห่างอยู่เด้อจ้ะ เท่าทิมก็มี โอ้ย ป่ามืดตึ๊บเลย จ้า สาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเห็ดมื้อนี้จ้ะ เห็ดกะห่างเนาะจ้ะ บ่ทันเกิดหลายเด้อจ้ะ บ่มีจ้ะนี่ ไปทั่วภูไปไกลแฮงจ้ะนี่ ได้บ่พอหอยเครื่องตาจ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดในเด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า ถ้าลุ้นในคลิปต่อไป ว่าสาวฝนกับช่างกุ้งพาพี่พาน้องไปหมายใดพิกัดใดอีกจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า